หมอปลายพรายกระซิบ เปิดวิธีที่หลายคนยังไม่รู้ว่าการบูชาท่านยมนั้นทำได้อย่างไร ซึ่งหมอปลายมีเคล็ดลับบอกว่าท่านยมสามารถช่วยคุณได้จริง หากทำถูกหลักวิธี โดยคาถาบูชาพญายม มีดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ ปะโตเมตัง ปะละชีวะนัง สุขโตจุติจิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ การสวดแต่ละจำนวนจบ จะมีจุดประสงค์ที่ต่างกัน สวดสองจบสำหรับผู้ที่ไหว้บูชาถวายของธรรมดา สวดห้าจบ เพื่อทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สวดเจ็ดจบ เพื่อขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ สวดแปดจบ ขอเรื่องเงินทองโชคลาภ สวดเก้าจบ ขอเรื่องความเจริญก้าวหน้า สวดสิบเอ็ดจบ เพื่อช่วยให้ท่านยมช่วยแก้ของสำหรับคนโดนของ สวดสิบเจ็ดจบ เมื่อท่านเกิดอุบัติเหตุแล้ว อยากให้ท่านช่วยป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ให้ใครตามมา สวดสามสิบห้าหรือสามสิบเก้าจบ เพื่อบนบานศาลกล่าวในเรื่องใหญ่ ต้องการความช่วยเหลือด่วนที่สุด สุดท้าย เวลาสวดมนต์ หมอปลายแนะนำว่า ควรจุดธูปสองดอก และกรวดน้ำถวายบุญให้ท่านบ่อยๆ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้สมหวังกับสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้นั่นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ